ต้องเราทุกท่านด้วยนะก็เรามาอยู่ใน map พี่นิวกันต่อนะครับก็ ก็เป็น map Obby Brookhaven นั่นแหละนะครับใช่ครับ ก็พี่นิวก็ได้ทำการเปลี่ยนชื่อ map ไปเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวผมจะมาสำรวจรอบๆ map Brookhaven ของเรานะครับใช่ครับไม่ใช่ของเราสิของพี่นิวนะครับขอโทษครับ ต้องขอไปด้วยนะที่ผมพูดอย่างนี้นะครับผม โอสัตว์นะมี โอ้โห จะเข้าสถานีตำรวจใช่ไหม แล้วข้างบนมีเบคอนอยู่ด้วยชึบเอ้ยเอ้ย เอ้ยนี่ไง เฮ้ยนั่งทำอะไรอยู่ ไม่ต้องไปสนเขาครับ ก็ ถ้าใครอยากดูช่องของพี่นิวเนี่ยแล้วก็ ก็ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคืออยู่ใน คือจะอยู่ในใต้คลิปนะก็ ก็เพราะส่วนลดไม่มีนะใช่ครับ เอ่อ ส่วนลดไม่ เอ่อ เฮ้ย เดี๋ยวนะเสียงอะไร คืออะไรข้างล่าง คือ อ้าว ขอบคุณครับเอาเพลงหายไปเลยเมื่อกี้โอเคซื้อ เอ้ยมันเพลงกันเลย มันไต่ได้ไหมอะไต่ เอ้ยไม่ได้ โอ้ยแล้วเพลงอะไรเนี่ย เดี๋ยวนะรีเสียงแป๊บนึงนะ โอเคเรามาอยู่เราเข้ามาในนี้มั่ง อู้เปิดไฟได้ไหม เปิดไฟ เอา เปิดไฟเอ้าเปิดไฟไม่ได้นะต้องขออภัยด้วยนะ ไม่ใช่สิเอ้า จะไป โรงพยาบาลร้างไงนะ ไปตรงนี้เหรอ ใช่ปะ อ้าว ตายเลยนะ แล้วเรามันก็มาดูที่ร้านค้าตรงนี้มั้ยเราไม่เล่นแบบออบบี้แล้วนะเพราะว่ามันยากมากนะ เอ่อ คือมันมีเพลงด้วยแต่เป็นเป็นหนึ่งอะปิดเสียงเลยโอเค โอ้ เดี๋ยวนะเอ้ย เฮ้อ อันนี้มันคือแบบ อะไรครับเนี่ย โอ้ย เคยคนอื่นก็เข้ามาเล่นนะ ใช่ เจอทำไมพออยู่เลเวลหนึ่ง เอาเป็นด่านแรกขอโทษครับ คือ คือมันอาจจะมีคนคนไม่บอก พี่ไม่ทำอธิบายคำอธิบายได้คลิปแล้วแล้วผมหาแมป ของพี่ไม่เจอเลยที่พี่เล่นใช่ ผมเอ้ยไม่ใช่พี่น้อง เออเรียกว่าน้องดีกว่าอย่าเรียกว่าพี่เลยเอ้ยอุ้ยตกไม่ตกด้วย เอ้ย อะไรนั้น ถ้าใครเคยเคยดูพี่อยู่ฟังแมปแล้วก็ ก็ผมก็ผมจะรู้ไหมอ่ะโอ้ยเย่ ก็แมปพี่นิวก็ไม่มีอะไรมากนะ โอเคก็สำหรับก็สำหรับนี่ ก็สำหรับคลิปนี้ในแมปพี่นิวนะครับก็ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ไปครับบ๊ายบายนะครับวันนี้ผมลงกี่คลิปดีนะเอ้ยไม่ต้องลง ลงแค่คลิป คลิปเดียวดีกว่าไปแล้วครับบ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากันนะครับ